น้องก็มี
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ โอ้โอ้โอ้รถกระแทก เดี๋ยววันนี้วิถีเด็กบ้านสวนจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปขุดปูนา
ปุ่นปู
เดี๋ยวจะไปดูกันว่ารูปูนาที่โคราชมันจะอยู่ยังไง
มันเหลือหรือเปล่าเถอะ
ยังว่ามันจะเหลือเขาหรือเปล่า เพราะว่ามันหมดเทศกาลขุดปูมาแล้ว แต่ว่าเราก็อยากไปขุดดูเนาะว่ามันมีหรือเปล่า กิจกรรมหน้าหนาว ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นาเลย
เออ
ทุกคนเรามาถึงป่า เรามาถึงนาแล้ว มาถึงนาแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปหารูปูก่อน หารูปูก่อน ปูดิน
อุ้ยมันแข็งข้างหน้า
เจอรูปูเลยปูรูปู
เฮ้ยได้อยู่
หุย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 
มันแข็งข้างหน้า
รูเบลอเลย
โอ้ยคือลูกแกวะ
ทำไมเสียงมันแหงน
เห็นตัว
อุ้ยเห็นตัวแล้ว
เฮ้ยลงไปแล้ว
ทำไมลึกจังวะ
น้ำแห้งๆมันยังเหลือมันใหญ่ แห้งๆแล้วก็ขุดไปเนี่ย
ต้นจะใส่กระเป๋าเขาได้ปะ
โอ้ไม่ได้ เอาไปไว้ในรถเลยทั้งนั้นก็ เดี๋ยวแป๊บนึง ไหนละตัวปูอะ
นี่
โอ้ยอุ้ยตัวใหญ่อยู่นู่นนู่นแม่ขุดอยู่ตรงนู้น
นี่คือบ่มีตัวก็จกเลยนี่นะ
มันแข็งข้างหน้า
ดูแม่อุ้ยอู้หมวกปิว
ไม่รู้เลยขึ้นเลยครับ
นี่คือไม่มีรูมีนั่นตัน
เฮ้ยรูเออ
มันตันหรือมันลุกลึกทำไม มันไม่มีตัวของแม่น่ะหาไหมหาไหม <laughs> ดูท่าขุดปู
จะมีป่ะ
พาเด็กในเมียงมาขุดปู
ไม่มี
ไม่มีตัวทำไมมันไม่ค่อยมีตัว
มันเป็นรูน้อยๆไงเขา
น่ะ
สุ่มเอา
ยายมาขุดที่นี่
ฮะ
ยายมาขุดที่จอบใหญ่นี่รูใหญ่รูใหญ่นี่ก็รูนึง
เออ
รูไม้ไหนมาพื้นนี่นะ
ลืม
จอบ
<laughs>
มันอ่อนนี่อยู่นะข้างล่างดิน
เฮ้ยแล้วหมุนหมดเลยแม่
นั่นนี่
ว่ามันตื่นเลย
นี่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 
กระดองเหลืองมันเหลืองเลยดู
รู โอ้
เอาไว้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 
นี่รูนึงรูเบลเลอเลย
เออนู่นอีกรูนึงนู่นว่ะ
หลายจน เอาวางตั้งไว้ตรงนี้
นี่ นี่มันไม่ลึกหรอกอยู่ไม่ลึก
ไหนไหน
เห็นขาเลยนะ
อยู่ตรงนี้
อืม
เอ้ย
มาได้คุดไก่นี้
อืม อืม
เออมาแล้ว ว้า
อืม
อุ้ย ทำไงจะเห็นปู ไม่เห็น
อืม อืม
ผมจะพูดไง
นี่นี่นี่ เห็นไหม
เห็นมันแล้วเห็นมันแล้ว เห็นมันยัง
อืม อืมก็ดีด้วย
เออเอามันออกมา
อืม
ลมขี้โคลนหายไปเลยวะ มันมีขี้โคลนทางไต่ไหม
อืม
ห่วย เป็นไงวะ
อืม
พุ่นน่ะ ว้า
ก็ดีอยู่นี่
มันก็มือ
ตัวเบลอ
เห็น
นี่รูนึงนี่รูนึง
ไหนไหน
นี่มันเชื่อมกันไหม รูเบลอเลย
นี่คือกับโลกมัน
ตัวน้อยๆหนึ่งนะ
ไม่น้อยเด้ หัน หัน
หลุดมันละแม่ไม่ได้หอดปูแล้วตัวไปไหน แม่ได้ปูเลยเหลือเลย
โอ้มีเว้ย
เออ
ตัวน้อยๆหนึ่ง
ไม่ใช่ ทำไมมันไม่มีหอย หอยเขาขุดยังไงแม่
โอ้มันไม่ใช่ปลาหอยก็นี่
อืม
เออ
อืม
หอยโอ้ยตัวขาวจั่วเลย
ตัวน้อยๆหนึ่ง เปิดหน้าก่อนเลยผมอะ
ดูดิ รูปูเป็นแถวเลย
เฮ้ยมองเห็นแล้วนี่ นี่มองเห็นตัวนี่ นี่
โอ้ทำไมรูนี้ใหญ่จัง
นี่ออกมา พักเอารถหนึ่งตัวหนึ่งนี่
เออ ปองตัวใหญ่ปะ เฮ้ย
อ่านะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออถ้าอยู่นี่คืออยู่ ไม่ลึก รูมันหายไปไหนวะ รูมันก็มานี่นี่วะ
อันนี้เซียนปู <laughs> เซียนปู
เซียนหรือเซียน
ไอ้ที่ว่าสับมันข้างล่างเป็นโขน
ทำไมตัวมันใหญ่จังแม่
ต้องเอามันดก
เออปล่อยมันซะ
โอ้ยรู้ยังใหญ่เว้ย
ตัวมันใหญ่ๆ
ไม่มี
รู้ยังใหญ่ดูตัวเนี่ย โอ้พวกมึงนี่เนาะ
ดีวันนี้ไม่มีแดด เหมาะแก่การขุดปู เนี่ย มันเป็นผืนนากว้างๆอย่างเงี้ยเราขุดได้หมดเลย ไม่รู้ของใครแหละแต่เราก็ขุดได้ นู่น แม่เจอแล้ว แม่ตาดีดี อ่ะ นู่น นั่นไงนั่นไง นั่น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  เออนั่นแหละที่ส้นเท้าเธอเหยียบไปแล้ว นี่ล่ะ นี่ นี่รูเบลอ รูเบลออีกแก
นี่ถึงตัวแล้ว
เฮ้ยมันถอยลงไปแล้ว เฮ้ น้ำเปียกๆ
เราก็ไม่ได้ล็อกรถ
เราไปเจอที่ตลาดมา ประมาณ10กว่าตัว80 บาท
เราก็เลยต้องมา
ใช่เราก็เลยต้องมาขุดเองดีกว่าสนุกด้วย ถ้าประมาณนั้นน่าจะไม่น่าจะถึงครึ่งโลนะอ้นเนาะ นู่นแม่อยู่นู่น แม่อยู่กับคันนา อยู่กับคันแทนา เจอตัวยัง มันมีตัวไหมน่ะ
น่าจะมี ไม่มีมั้ง
เฮ้ยดังกรุกก
ไม่มีว่ะ
ไม่น่าจะมีตัวว่ะ
รูเบลอเลยนะ ไม่มี
เออไป
รูเบลอเลยไม่มีตัวเลยไง
<laughs> แฟว อยู่ตื้นๆนี่ เดี๋ยวไปดูแม่ โอ้ลืมกระป๋อง นี่นะนี่รูนึง นี่รูนึง นี่รูนึง แล้วก็นี่รูนึง ไปหาแม่ก่อนเอ้ย นี่รูนึง ไม่ใช่อันนี้รูหนู
พอดี
โอ้ ตัวใหญ่ ดูแม่ไปดูแม่ แม่เอาปูใส่ไหนไว้
ไหน
<laughs> แม่เอาปูใส่กระเป๋า
สามตัวนี่คือตัวปู ตัวนี้นึงก็มีรูใหญ่ๆ
เราเดินหาปู หารูปู ปูเรา ปูที่ได้ เราเพิ่งลงมาประมาณ10 นาที ได้อยู่นะ ได้10 กว่าตัวอยู่ แต่ยังไม่รู้เมนูเลยว่าจะไปทำอะไรกิน บรรยากาศ กลางทุ่งนา ไปเดี๋ยวไปหารูปูต่อ เดี๋ยวเราเดินเลาะไปตาม คันนาเรื่อยๆ โอ้ยพอดีเลย <laughs> แม่โยนลงถังพอดี มันยังมีน้ำอยู่เลยเนี่ย
ดูตามต้นให้ดูดิ ดูดิตรงไหน เห็นไหมเนี่ย มันก็ลอยไป
โอ้โห ดูตาม ร่องคันนา ปัง นี่เนี่ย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  นี่นี่
ไหนวะ
นั่นแหละ เห็นไหมลื่นๆนะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่
อ้าว นึกว่าใช่ โอ้เป็นแถวเลย รอยเขามาจกเอา น้ำมันยังมีอยู่ไงตอนนั้นอ่ะเขาก็เลยมาจกเอา ไปเห็นซ้ำเขาเหรอ มีไหมน่ะ เฮ้ยดังขวด
ลึกจังเลย
โอ้ยหามันไม่เจอหรอก มันเปียก น่ะ <laughs> ว้าว ไปปูกับแม่ก่อน โอ้ยมีผักแว่นด้วย ว้ายบวกไปแล้ว <laughs>
โอ้ได้หลายตัวแล้วเหรอเอาเว้ย
นี่รูหนึ่งนี่รูหนึ่ง ใหญ่อยู่ นี่ เจนลืม รู โอ้ดินแข็ง แต่ว่ามันแข็งแต่ข้างบนเหรอ
โอ้โห
ดินแข็ง
จอบพอจอบหรอกนะ
แต่ข้างในใหญ่มากเลยโพรงมันนะ
ตัวมีไหมน่ะ
รูนี้โหลยังลึก
ดึงลงไปเรื่อยอยู่น่ะ
บายบาย รูนี้ลึกเกินไม่เอา ไปข้างหน้าต่อดีฝ่า
ย้ายให้แม่มานั่งกระตอบพูดอยู่นี่แหละเดี๋ยวพอเลย
ป๊าดแม่ อู้เป็นแถวเลย เดี๋ยวข้ามก่อนฮึบ โอ้โอ้จะกิ้งไหม <laughs> ทำไมสภาพเป็นไงนะ โอ้โห
ตกสิครับ
โอ้โหมีเละด้วย
ไม่ได้เสียแม่งอยู่ในน้ำ
นั่งตะคุ่มตะคุ่ม นั่งตะคุ่มตะคุ่มได้ไหม
แต่ว่าเขาจกรูตรงไหนวะเมื่อกี้
เจอแก้ว โอ้เจอแก้วเจอดีเว้ย
เฮ้ยตัวใหญ่
นั่น ได้แล้ว
<laughs> ตัวใหญ่
<laughs>
เนี่ยว่ามันอยู่ตามร่องๆขอบๆนี่แหละ
ได้แล้ว โอ้ นี่รูนึง นี่
ไหนวะ
เรายังไม่เจอกบกันเลยเนี่ย
ไม่มี ตรงนี้มีรูตัน
โอ้ทำไมเจอแตะรูตัน โอ้ พามาเดินหารูปูเขาก็มีคนมาจกเอาเหมือนกันเนี่ย ปีที่แล้วใช่ไหม2 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วเรามาได้กบตรงนี้แหละ
ลึกอ่ะ ดูดิ ออกมา
<laughs> โอ้ลึกจัง
มันแข็งเลยนะ เอา
หายไปแล้ว เอาไปทำอะไรกิน ไม่ใช่มันออกมากระดินหมดแล้วเหรอ <laughs> โอ้ยอ้วน
เอ้ยรีบรีบรีบเอ้ย
นี่ <laughs> นี่ปูหนีบ นี่รู
น้อยๆนะ ไม่ตอบไม่รู้ ตัวเยอะ
เจอรูปูรูปูรูปู รูเบลอเลย นี่ เกือบ อะไรแม่ มีอีกไหมล่ะ โอ้คืออยู่ลึกแท้ ปู พงเบลอเลยแต่ยังลึกอ่ะ
มีตัวไหมเนี่ย
จะยัง
โอ้ตัวไหนเดียว
โอ้หน่อยเดียวทำไมรูเบลอโอ้ยมันก็ยั่วอยู่
นี่
โอ้ย รองเท้าไม่มีที่เก็บ ทุกคนเห็นขามันไหม เห็นขาปูไหม นี่ ขามันนะเนี่ย มันเข้าใกล้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะผลุบลงรู นี่เดินวนมาเดินวนมา เดินวนมาทางนี้ เออมา นี่ เห็นขามันไหม เห็นขามันไหม
อืม
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยออก ไอตัวนั้นเมื่อกี้ เออ <laughs> ตัวเบลอ <laughs> ดูยังใหญ่ โอ้เห็นตัวแล้วนู่นมุดเข้าไปนู่น นั่น ตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของโลกก็ไม่รู้ เดินดุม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 มาเดี๋ยว กลับไปหาแม่ก่อน นี่ ได้อยู่นะ เนี่ย เดี๋ยวเราไปหาแม่ก่อน ไม่รู้แม่อยู่ตรงไหนแม่น่าจะอยู่ ใกล้ๆรถโอ้ยนี่แถวนี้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 นาใหม่ นาที่ใหม่ดูได้ดิมีแต่ตัวงามๆ นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ย ไปไปไป ได้อีกแล้วรูนึงเนี่ย นู่นแม่ก็ขุดอยู่นู่น ดินดำๆ และตัวใหญ่ๆ <laughs> แต่มาดูแม่ได้ดิ
รู้หน่อยกับตัวหน่อย
<laughs> ไหนล่ะ ตัวดำ
น้ำดิน
ๆดินมันดำ
ชอบดินได้ไหมนะ
ห่วยห่วยห่วย ปูหลุดปูหลุด เจอยัง
ยังเลย เขาขุดแหวกกันไปเยอะ เขากลัวโดนตัวมัน เห็นกระดอง เห็นไหม
แต่ตัวแดงๆเนาะ โยเห็นหลังมันอยู่ แต่เอามันไม่ได้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่
ตัวเมีย ส่วนมากเจอแต่ตัวเมียนะเจ๋วเลยเนี่ย
เฮ้ย ตัวเบลอเลยวะ วะนี่
เออ
แต่ดินมันแข็งเนาะตรงนี้เนาะ
แข็งแข็งบน
มันเป็นตัวอีกล่าง
ลึกแค่ เอา โชะ
ไปแกงก็มันไม่ได้กินเขาแล้ว
มีสองตัวนี่หว่า มีสองตัวเลย
รูหนึ่งมีสองตัว
มีตัวหนึ่ง
ปาด
ใช่ไหม
มันมาหาหนูมากัดกัน
ก็ดี นึกว่าจะเห็นตัว
นะ นู่นไงทาง ไปกลับบ้าน เดี๋ยวเรามาดูปูกัน มาดูปูกันค่ะ
ล้างออกดึงกันบ่ ได้ยินเห็น
นี่ เอาปูเอาฟางถมไว้ นี่ปูเรา
ออกไปเลยให้มันเห็นนี่หาหมูคุดเข้ากับคุด
นี่ โอ้ยได้หลายเติบอยู่ คนน่ะคนน่ะคนน่ะ ว้า คนน่ะ
โลนึงจะอยู่ด้วย
ไม่น่าจะเกิดไม่น่าจะไม่อยู่หรอกโลนึงอะ แมงกะชอนน่าจะเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้ว
เจ้าเงาะมาเอา โอ้ที่แต่ก่อนปีนั่นได้แต่ตัวน้อยๆ
นี่ อันนี้ปูเรา ไปขุดมาตั้งแต่กี่โมง11 โมง 10 โมงครึ่งประมาณนั้นมาประมาณ10 โมงครึ่งตอนนี้ก็เที่ยงกว่า เดี๋ยวเราก็จะมาปิดคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะกับตัวปูนี่โดนหนีบไปหลายทีอยู่เหมือนกัน ฮ่า
อย่างล่างมันเนาะ
โดนหนีบไปหลายที นี่ตัวใหญ่ เฮ้ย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  ดีนะมีถุงมืออุ้ย นี่ ปูใหญ่ มันโอเคนะตัวมันอะ มีตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยววันนี้มาฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะอันนี้ทีมงานของเรา มีอันนี้แม่ นี่แม่ใหญ่แดง กับพี่ต้นกล้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้วิถีเด็กบ้านสวนและครอบครัวนะคะขอลาเพื่อนๆไปเท่านี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย